สวัสดีค่ะ จันบีพัญชิตานะคะ วันนี้ค่ะ ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับนะคะ แล้วก็ตามความรักนะคะ อาจารย์บีจะมาเปิดดวงให้กับน้องลิซ่านะคะ อันนี้คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะมาดูแนวโน้มทิศทางตอนนี้นะ ก็เชื่อว่าน้องเนี่ยก็รู้สึกสับสน แล้วก็รู้สึกไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วตอนนี้นะคะ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินนะคะ อาจารย์บีก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ แต่ก็จะอ่านไปตามพื้นดวงตามความเป็นจริงที่ครูไพ่ขึ้นนะคะ โอเค อ่าอ่านจากพื้นดวงของน้องก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงน้องลิซ่านะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเด็กที่มีพื้นฐานบุญมาดีนะคะ มีพื้นฐานมีทักษะชีวิตดี มีครูบาอาจารย์ที่ดี มีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ แต่มานะตอนเนี้ยน้องลิซ่าเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าที่ผ่านมาหูเราเลือกอะไรก็รู้สึกเลือกถูก เลือกเป๊ะ เลือกแม่น เลือกทุกอย่างมันดี มันสำเร็จ แต่ตอนเนี้ยรู้สึกหวั่นๆ ใจน้องรู้สึกหวั่นๆแล้วว่า รู้สึกว่าเซนส์ของตัวเองหรือการเลือกของตัวเองมันจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่า มันรู้สึกกลัวกว่าทุกครั้ง เพราะทุกครั้งเนี่ยจะมีความมั่นใจ แต่ครั้งเนี้ยรู้สึกขาดความมั่นใจ ไม่แน่นอนกับการตัดสินใจของตัวเองเลยนะคะ สองจิตสองใจอยู่ ลังเลแล้วก็กลัวว่าเฮ้ย ถ้าตัดสินใจไปมันจะพลาดไหมนะคะ บางคำตอบมันชัดเจนแล้ว แต่บางคำตอบเป็นยังเอ๊ะอยู่ว่าจะอะไร วันนี้เดี๋ยวอาจารย์บีจะมาช่วยไขความรู้สึกที่ข้องใจนะคะ ว่าทำไมรู้สึกว่าดวงอะความรู้สึกกับมัน drop ลง ความ sense ความชัดเจนในตัวน้องลิซ่าเนี่ยทำไมมัน drop ลงนะ เพราะว่าน้องเนี่ยตอนนี้รู้สึกประหม่ามากเลย ไม่รู้จะเลือกยังไง ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ แต่ก็มีผู้ใหญ่นะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูเนี่ยหยิบยื่นโอกาสมาให้มากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้น้องเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะเลือกอะไรดี ที่จะไม่มารู้สึกเสียใจในภายหลังนะคะ มันก็เลยสองจิตสองใจอยู่นะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่บอกเลยว่าโอกาสดีๆเนี่ยก็รออยู่นะคะ ถามว่าถ้านับจากวันนี้ไปชีวิตน้องเป็นไง ก็ชีวิตน้องเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ตกไม่ได้ร่วงอะไรไปมาก แต่แนวโน้มเส้นทางมันจะเหมือนเดิม ปังกว่าเดิม หรือ drop fade down ลง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกๆเลยที่เคยดูไปแล้วว่า น้องลิซ่าเนี่ยควรจะต่อสัญญากับ วาย จี ต่อไหมนะคะ ปูไพ่ก็ขึ้นมาเลยว่าไม่ควรต่อนะคะ เพราะถ้าต่อไปเนี่ยโอ้ชีวิตวุ่นวายปั่นป่วน บอกเลยรู้สึกเหมือนโดนติดคุกเลยนะคะ รู้สึกไม่เป็นตัวเองติดคุกรัดคุกระทมครับที่มันอยู่ได้แต่คับใจมันอยู่ยาก เพราะฉะนั้นน้องลิซ่าก็รู้สึกว่าเป็นบุญคุณนะสำหรับ วาย จี แต่ก็รู้สึกว่าอยู่ต่อไม่ได้แล้วนะคะ ฉันต้องไปแล้ว และถ้าน้องลิซ่าสมมุติว่าฝืนดวงยังอยู่ต่อกับ วาย จี เนี่ยจะเป็นยังไงบอกเลยว่า ข้อเสนอไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่คุ้มกับการอยู่ ได้มา พันสี่ร้อย ล้านก็ไม่คุ้มค่ะ ห้าพัน ล้านยังไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มกับการถูกจองจำและจะโดนเล่นงานแบบหัวปั่นไปหมดเลยนะคะ จะโดนใช้งานเหมือนเยี่ยงทาสนะคะ เป็นศิลปินที่โดนขูดรีดขูดเนื้อ ถ้าต่ออีกรอบนี้นะคะ บอกเลยว่าออกมานี่คือแบบหมดแรงแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยถามครูไพ่ว่าสรุปควรต่อกับ วาย จี ไหม ยังไงน้องลิซ่าก็ไม่ต่อกับ วาย จี ค่ะ และถ้าน้องคิดจะต่อจันบีขอต่อเลยว่าไม่ควรต่อเด็ดขาด ไม่ว่าข้อเสนอมันจะหอมหวนแค่ไหนก็ตาม ไม่คุ้มค่ากับชีวิตและจิตใจของหนูนะคะ คำถามต่อมาแล้วถ้าสมมติว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปต่อสัญญากับค่ายของอย่างเอ่อ Universal Music ใช่ไหมคะ ว่าจะ work ไหมจะดีไหม สามารถต่อได้ค่ะ แต่จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ครูไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาในเชิงเหมือนกับว่า น้องลิซ่าสามารถต่อได้กับค่ายเพลงเหล่านี้นะคะ หรือจะเป็นค่ายอื่นๆก็ได้ที่น้องเล็งเอาไว้นะคะ ซึ่งอันนี้ขอไม่ลงรายละเอียดเป็นเพราะมันเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นเชิงลึกไป แต่เอาเป็นว่าดูภาพรวมแบบนี้ค่ะว่า ถ้าน้องเนี่ยไปต่อสัญญากับค่ายใดๆก็ตาม เอ่อ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้บูมตุ้มตามแบบเหมือนที่เราคาดคิดหรือเหมือนที่น้องคาดคิด อาจารย์ก็เลยดูว่าเอ๊ะติดอะไร ขออนุญาตนะ ไม่อยากพูดแต่มันจำเป็นต้องพูดขออนุญาตเป็นการเตือนแล้วกันเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็แฟนคลับเอ่อขอให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ เชื่อไม่เชื่อยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ไม่ต้องว่าอาจารย์บีนะ แต่ขึ้นมาว่ามีสัญญาณกรรมเกิดขึ้นนะคะ ที่ตามทวง ก็เลยเป็นคำตอบให้กับตอนแรกเลยว่าทำไมน้องรู้สึกว่าลังเล ไม่มั่นใจกับการเลือกกับคำตอบของตัวเอง และรู้สึกว่ามันมีอะไรติดค้างบางอย่างลึกๆในใจของน้องลิซ่าอยู่ มีสัญญาณกรรมเกิดขึ้นค่ะ และตอนนี้สัญญาณตรงเนี้ยก็ได้เกิดขึ้นแล้วมาทัชเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เลยทำให้เหมือนกับจะไปไหนก็จะโดนดึงแบบไม่สุด หรือสกัดดาวรุ่งนั่นเอง สกัดดาวรุ่งแต่ก็ไม่ได้ร่วงขนาดนั้นนะคะ แต่จะทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันกึกกักนะคะ ไม่เหมือนลิซ่าเมื่อก่อนที่เคยตัดสินใจอะไรก็ดีไปหมด แต่ทำอะไรก็รู้สึกพราวไปหมดเลย รู้สึกมันฟูไปหมดนะคะ ณ ตอนนี้ลิซ่ารู้สึกว่ามัน drop drop fade fade ลงมา แล้วก็ยังไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าที่ควร เรารู้สึกว่า ตัวเรามันยัง ไม่ เขาเรียกว่าพอบางคนเนี่ยมันมีความคาดหวังในตัวเองสูง มีความที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จพอวันนี้มันรู้สึกไม่มั่นใจนะมันจะรู้สึก ลึกๆในใจว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ มีเรื่องกรรมเกิดขึ้นจากอดีตนะคะ เข้ามาตามทวงเราอยู่นะคะ ถามว่าอ้าวแล้วทำไมอาจารย์ยังไม่เห็นพูดเลยว่าจะไปค่ายไหน จะค่ายไหนก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่ค่ายเดิม และที่สำคัญเนี่ยที่บอกจะค่ายไหนก็ได้ เพราะต่อให้จะไปค่ายไหนที่ว่าดีก็ตาม แต่น้องลิซ่าติดสัญญาณกรรมตรงเนี้ย ที่ต้องแก้ไขนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกรรมจุดเนี้ยมันมีสัญญาณเตือนมาหลายๆเรื่องแล้วที่ที่น้องเนี่ยอาจจะประสบพบเจอรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่มันได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย จากที่อดีตไม่เคยทำแต่ปัจจุบันเรามาทำพอเรามาทำปุ๊บมันเฮ้ยปึ้งอันที่หนึ่งปึ้งอันที่สองมันเริ่มคืบคลานมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ต่อให้อยู่ที่ไหนอะสัญญาณกรรมตรงนี้มันก็ตามไปอยู่ดีนะคะ มันก็เลยจะไม่สุด เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีแก้ ถามว่าน้องเองเนี่ยก็เป็นคนที่มูพอสมควรนะคะ มูมากๆด้วยแหละ ก็มีทั้งที่ปรึกษาทั้งทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องมูแล้วก็ไม่มูเนี่ยมากมาย ลิซ่าก็มีการปรึกษาแหละว่าหนูควรจะตัดสินใจยังไง โดยพื้นฐานมีตัวหนูเองเป็นที่ตั้ง แต่ก็ยัง ถามผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนที่ให้คำปรึกษา แต่คำตอบเหล่านั้นเชื่อเลยถ้าลิซ่าได้ดูคลิปเนี้ยอาจารย์บีเขาบอกเลยว่ามันก็ยังไม่ถูกใจหนูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวหนูเองลึกๆแล้วมีคำตอบอยู่ในใจ แต่แค่อยากจะถามแนวโน้มของคนอื่นว่าคิดแบบหนูไหมนะคะ และบางอย่างเนี่ยถ้ามันแก้ไม่ตรงจุดหนูก็รู้สึกว่ามันยังมันยังเอ๊ะอยู่ในใจเนาะเพราะฉะนั้นเนี้ยคือสิ่งที่ติดค้างอยู่เนาะ พอมาดูในเรื่องของงานว่าเอ๊ะ ช่วงหลังเนี่ยเห็นน้องมาในเชิงแนวเซ็กซี่เนี่ยอาจารย์เดี๋ยวจะขอดูให้ว่ามันเหมาะกับตัวน้องไหมหรือเหมาะกับดวงน้องไหมเนาะก็ถ้าถามว่าช่วงหลังเนี่ยตั้งแต่กลางปีหกหกมาเนี่ยนะคะดวงน้องเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะจากเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ขายเซ็กซี่มากนะคะแต่ก็คือใส่แล้วมันดูไม่ว่าวิวแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าดูเหมือนว่าวิวมากขึ้นถามว่าเขาเซ็กซี่ด้วยท่าทีรูปร่างหน้าตาแต่เขาไม่ได้เซ็กซี่ด้วยการแต่งตัวที่โป๊เกินไปแต่เนี่ยณปัจจุบันนะคะตั้งแต่กลางปีหกหกมาเนี่ยมันจะเริ่มมีการที่แบบเซ็กซี่มากจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยบางคนมองอาจจะเกินงามไปอะไรเงี้ยค่ะแต่บอกเลยว่ามันเป็นดวงของน้องอะค่ะที่มันเหมือนกับเขาเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ดวงมันเปลี่ยนเนี่ยหน้าที่การงานหรือบทบาทมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ดวงเขาเนี่ยก็ขายเซ็กซี่ได้นะคะแต่ถ้าพูดถึงแล้วแฟนคลับโอเคไหมแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับจริงๆที่รักลิซ่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ติด นะคะอะไรก็ได้ที่เป็นลิซ่าเขาไม่ติดเขารักมากนะคะแต่ถ้าลิซ่าจะเขาเรียกว่าจะรักษาใจสำหรับแฟนคลับในบางกลุ่มที่เขายังรู้สึกติดความน่ารักของหนูแบบไม่มากเกินไปในบางจุดนะคะถ้าเราจะ save ให้เขาได้จุดนี้ก็ดีนะคะนิดนึงแต่โดยทั่วไป ฐานแฟนคลับกับเรื่องดวงไม่เหมือนกันนะดวงหนูต้องเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไปนะคะแต่เราอาจจะฮิวใจรักษาใจแฟนคลับเราเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะแต่โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายนะคะเพราะแฟนคลับของหนูนะเขารักหนูที่ตัวหนูด้วยใจนะคะ แต่ถ้ามาเทียบในเรื่องของความดัง ถ้าเมื่อหนูผันมาเป็นออกแนวเซ็กซี่มากเกินไปเนี่ย ความดังของหนูเนี่ย หรือความนิยมจากทั่วโลกเนี่ยจะเป็นยังไง มันอาจจะเริ่ม fade down ลงนะคะ อาจจะ fade down ลง แต่หนูก็ยังเป็นที่รักของบุคคลทั่วๆไปที่เขาชื่นชอบอยู่ แต่ความนิยมชมชอบหรือความแบบบูมมากๆเนี่ย มันอาจจะ fade down ลงไปบ้างนะคะ ถ้าจุดเนี้ยลิซ่าไม่ซีเรียสเนี่ย แล้วอยากจะทำตามใจตัวเองบ้างเนี่ย มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูกันเรื่องที่หลายๆคนอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องความรักใช่ไหมคะ แต่อาจารย์บีขอไม่ได้ลงไปลึกมากนะคะ ดูแค่ผิวๆแล้วกันนะคะ แล้วขออนุญาตน้องลิซ่าดูไว้นิดนึงนะคะ โอเค เรื่องความรักสำหรับคนที่กำลังเป็นข่าวนะคะ ว่าแอบคุย เออ ไม่ได้แอบสิ คุยคุยกันอยู่นะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ถามว่าความรักตอนนี้ของลิซ่า มันเหมือนเป็นการสานสัมพันธ์ แต่คนที่เป็นลีดมากกว่าคือลิซ่าเนาะ มันเหมือนกับจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องอิงตัวลิซ่าเป็นหลักนะคะ ว่าโอเคไม่โอเค เปิดไม่เปิด คบไม่คบ จริงจังไม่จริงจัง มันขึ้นอยู่กับน้องนะคะ ตอนนี้ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าสมมติว่าคบกันจริงๆล่ะนะ ดวงสองคนนี้จะเป็นยังไง ก็สามารถคบกันได้นะคะ แต่ดวงสองคนนี้เนี่ย ให้แยกแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหลายคนจะจะงง เอ่อ คำว่าคู่แท้ คู่ฉาบฉวย แล้วก็การได้แต่งงานกันน่ะ มันแยกกันคนละประเด็นนะ เช่นถ้าอาจารย์บอกว่า เฮ้ย ได้แต่งงานกัน แต่อาจจะไม่ใช่คู่แท้กันก็ได้นะคะ แต่แฟนคลับที่ฟังไม่ต้องโจมตีนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อ แล้วก็ถ้าไม่ใช่มันก็ดีไปนะคะ บอกเลยว่าถ้าคู่นี้คบกัน สมมุติว่าถึงขั้นแต่งงาน เพราะหลายคนก็หมายตาหมายปองเหลือเกิน ว่าคู่นี้เหมาะสมกันให้แต่งงานกันนะคะ แต่ถามว่าดวงน้องลิซ่าเนี่ย ถ้าแต่งงานกับคนที่กำลังคุยอยู่ปัจจุบันนะคะ ดวงน้องเนี่ยจะเป็นยังไง น้องจะไม่มีความเป็นตัวเองนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าแต่งงานกันไป มันจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องชู้สาวเกิดขึ้น เรื่องมือที่สามเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนที่กำลังคุยอยู่ แต่ถามว่าถ้าน้องจริงๆแล้วคนมีความอดทนสูง เนี่ยพอพูดเรื่องเนี้ยมันมันรู้สึกเซนซิทีฟจังเลย อืม แต่แฟนคลับก็ถามกันจังเลย <laughs> ว่าความรักของน้องจะเป็นยังไง ก็เอาเป็นว่าถ้า กับคนที่คุยปัจจุบันขึ้นต้นว่าเฟสเนี่ย ควรแต่งงานไหมสำหรับอาจารย์บีนะ จากครูไพ่นะขึ้นว่าไม่ควรแต่งนะคะคบก็คบกันไปได้นะคะ มีความสุขก็คบไป แต่ถามว่าควรแต่งงานไหมไม่ควรนะคะ จากครูไพ่นะคะ แต่น้องจะตัดสินใจยังไงก็ขึ้นอยู่กับน้องแล้วกัน และถ้าแต่งงานกันไปจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดในเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้น ความรักไม่สมหวังเกิดขึ้นนะคะ น้องจะมีความทุกข์มากกว่าความสุขนะคะ แต่ถ้าณตอนนี้น้องแฮปปี้ก็ก็ดีแล้ว โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นขอพูดไว้แค่นี้แล้วกันนะ มันรู้สึก เนี่ยพอเปิดพระครูไพ่ขึ้นมาแล้ว <laughs> เป็นแบบนี้เนี่ยอาจารย์บีก็รู้สึกหวั่นใจ นะคะ เดี๋ยวแฟนคลับจะกังวลกันอีก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าแล้วอนาคตนะคะ น้องจะได้แต่งงานตอนช่วงอายุเท่าไหร่เอาไหมคะ ถ้าถามว่าน้องเนี่ยจะแต่งงานเมื่อไหร่เอาช่วงจังหวะที่เหมาะสมและดวงเกื้อนะ น้องต้องสามสิบขึ้น และจังหวะที่เหมาะสมที่จะแต่งที่ลิซ่าน่าแต่งคือสามสิบแปดค่ะ อ่าถ้าขึ้นสี่สิบไปแล้วเนี่ยอาจจะน้องอาจจะแบบช่างมันแล้วไม่คิดแล้วไหมแต่ก็คือสามสิบแปดค่ะ แนวโน้มที่ลิซ่าจะได้แต่งนะคะ โอเคเนาะอ่าเรื่องนี้เราเราเราพอสกันไว้เท่านี้นะคะในเรื่องของความรักเนาะโอเค ต่อมานะคะเอ่ออย่างอย่างที่บอกค่ะมันก็จะประมาณนี้ อาจารย์บีเป็นห่วงในเรื่องของ วิบากกรรมเก่าตามทวงนะคะ มันก็เลยมีสัญญาณมาทำให้จังหวะช่วงเนี้ยของน้องไม่ค่อยดี ตัดสินใจอะไรน้องก็กลัวจะพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าไปทำบุญได้ไหมล่ะ ไปสะเดาะเคราะห์ได้ไหม มันได้แต่มันคือการหนีกรรมอ่ะ มันได้แค่การเสริมบุญแต่มันไม่ได้ช่วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นต้องหาทางแก้ แก้ที่ต้นตอ แก้ที่จุดนั้นนะคะ โอเค ยังไงอาจารย์บีก็ฝากเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าอยู่เสมอค่ะนะคะ ส่งกำลังใจให้อยู่ทางนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะ ที่โทรมาหาอาจารย์บีเยอะมาก แล้วก็อยากจะให้ดูดวงน้องให้ แล้วก็ขออนุญาตน้องในวันนี้เลย แล้วก็ขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ในการเปิดดวงแล้วก็ดูให้วันนี้คำตอบอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตามนะคะ แต่อันนี้คือความหวังดีและคือการเตือนนะคะ ถ้าน้องไประมัดระวังมันก็จะดีสำหรับตัวน้องนะคะ อยากให้ดูเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องเองนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะสำหรับแฟนคลับทุกท่าน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จันบีด้วยนะคะ ก็อยากให้คลิปเนี้ยไปถึงน้องลิซ่านะคะ แล้วก็ภาพที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ อันเนี้ยคือภาพของน้องลิซ่านะคะ ถ้าน้องลิซ่าดูอยู่นะคะ ถ้าติดต่อมาอาจารย์บีจะจัดส่งภาพนี้ไปให้นะคะ โอเคนะคะ แต่ถ้าสมมติไม่ได้ติดต่อมาก็ไม่เป็นไรอาจารย์บีก็จะเก็บรักษาไว้ให้ เพราะเจ้าของคือน้องลิซ่าค่ะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ